สวัสดีค่ะ หน้า 121 นะคะ ข้อ 3 ค่ะ จากข้อ 1 เขียนแผนภูมิรูปภาพโดยระบายสี เพื่อแสดงจำนวนเงินที่ใบบัว ต้นกล้า แก้วตา ออมสิน และขุนทำงานพิเศษได้ ระบายสีวงกลมแสดงจำนวนเงินของแต่ละคนนะคะ เราจะระบายสีอะไรเอ่ย คุณครูอยากระบายสีเขียวเนาะคุณครูระบาย เอาสีแดงดีกว่า คุณครูอยากระบายเป็นสีแดงนะคะ สีแดงแทนจำนวนเงินแต่ละคนนะคะ ข้อนี้ ชื่อตารางแผนภูมิรูปภาพเนี่ย เขากำหนดมาให้แล้วนะคะ ก็คือจำนวนเงินที่ใบบัวต้นกล้าแก้วตาออมสินและขุนทำงานพิเศษได้นะคะ เรามากำหนดด้านล่างกันดีกว่า นี่เลยค่ะกำหนดให้วงกลมสีแดงเนี่ยแทนจำนวนเงินกี่บาทดี เมื่อกี้ หน้าเมื่อสักครู่นะคะ เราบอกแล้วว่า 10 เขาหารลงตัวใช่ไหม ดังนั้น หน้านี้คุณครูจะให้วงกลม1รูปเนี่ยแทนเงิน 10 บาทไปเลยนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการมองนะ เดี๋ยวคุณครูจะนำมาเขียนนะคะ ใบบัวมีเงิน 80 บาทเขียนก่อน ต้นกล้า 40 ค่ะ แก้วตา 20 ออมสิน 60 ขุน 80 นะคะ เมื่อเราได้จำนวนเงินเสร็จแล้วเราก็มาระบายสีเลยเนาะ 1 รูปแทน 10 บาท ดังนั้นใบบัวมีเงิน 80 บาทต้องระบายกี่รูปคะ 8 รูปเนาะก็ระบายไปเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ ต่อไปค่ะ ต้นกล้ามีเงิน 40 บาท ก็ระบาย 4 รูปนะคะ 3 4ต่อไปค่ะ แก้วตา 20 บาทนะคะ 1 รูปคือ 10 บาท แสดงว่า 20 บาทก็เป็น 2 รูปนะคะ ต่อไปออมสินค่ะ 60 บาทนะคะ 1 รูปคือ 10 บาท ดังนั้น 60 ก็ต้องเป็น 6 รูปนะคะ 4 5 แล้วก็ 6 ค่ะ ต่อไปค่ะ ขุนค่ะ 80 เนาะก็ 8 รูปนะ ระบายเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะสำหรับหน้า 121 ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ